สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูทักษะที่โปรแกรมเมอร์มือใหม่ทุกคนนะครับควรฝึกฝนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปสมัครงานในบริษัทนั่นเองนะครับมีคนถามผมมาเยอะมากๆนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มต้นจากภาษาไหนดีนะครับแล้วภาษาไหนที่มันตรงความต้องการของตลาดโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าบริษัทในประเทศไทยแต่ละบริษัทนะครับเขาเนี่ยมีความต้องการภาษาอะไรบ้างนั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอเยอะมากนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนั่นเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพาดูเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่เว็บไซต์ ที เอช ดอท จ็อบส์ ดี บี ดอท คอม นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ประกาศหาโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับประกาศงานนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีความต้องการโปรแกรมเมอร์ที่มี skill แบบไหนบ้างนั่นเองนะครับหรือว่าภาษาไหนบ้างนั่นเองนะครับโอเคมาดูบริษัทแรกนะครับทุกคนก็คือ Mono Next นะครับอ่ะก็นี่ครับลงประกาศเมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทีนี้มาดูไฮไลท์เด่นของงานนะครับก็ตรงนี้จะเป็นการศึกษาแน่นอนว่าพื้นฐานนะครับทั่วๆไปเลยก็คือปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ซึ่งตรงเนี้ยอันดับแรกเลยหลายคนเนี่ยจะรู้สึกกังวลละอ่าเรียนไม่จบหรือว่าจบไม่ตรงสายอะไรเงี้ยนะครับจริงๆผมว่าเรื่องนั้นน่ะอาจจะดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องหลักนะแต่จริงๆเนี่ยอ่าที่ผมเคยสัมภาษณ์นะครับอ่าคุณนิกไปเนี่ยถ้าเกิดทุกคนเคยไปดูจะเห็นได้ว่าคือจบไม่ตรงสายก็สามารถที่จะทำงานได้ขอแค่เรามี skill นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดทุกคนเห็นนะครับบริษัทไหนก็ตามที่เขารับอ่าปริญญาตรีนะครับจบตรงอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้นนะผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าลองไปสมัครเลยนะครับขออย่างเดียวว่าเราต้องมี skill นะครับอ่ะตรงนี้ก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของประสบการณ์ สอง ปีด้านการพัฒนาเว็บไซต์นะครับมีทักษะด้าน พี เอช พี JavaScript เอส คิว แอล ซี เอส เอส เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ Node.js นั่นเองนะครับเห็นไหมฮะว่าตรงนี้ก็คือจะเป็น skill หรือว่าทักษะของอ่าภาษา programming ที่ทุกคนเนี่ยควรมีนะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยผมเคยพูดไว้แล้วว่าอันนี้คือจะเป็นอ่าภาษาหลักๆเลยที่อ่าในไทยเนี่ยเขาต้องการนะครับก็ในช่องผมเนี่ยมีสอนหมดแล้วก็ลองไปศึกษากันดูได้นะครับทีนี้มาดูรายละเอียดงานนะครับทุกคนก็คือเขียนโปรแกรมพัฒนาระบบตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับดูแลระบบให้ทำงานได้ถูกต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบนั่นเองนะครับโอเคก็ตามนี้นะครับอันนี้คือบริษัท Mono Next นะครับเป็นบริษัทแรกที่ผมพามาดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูอ่าต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าสหพัฒนาน่าใช่นะครับ Interholding Public นะครับโอเคก็ลงประกาศล่าสุดเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โอเคทีนี้มาดูนะครับในส่วนของไฮไลท์เด่นของงานก็คือเหมือนกันเลยครับอันนี้ก็คืออ่า Bachelor of Computer Science ไอ ที or related fields นะครับก็คืออ่าจบวิทยาการคอมพิวเตอร์มาอะไรอย่างนี้นะครับงานก็จะเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์การพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็การวิเคราะห์ระบบนะครับอันนี้น่าจะเป็น skill นะหลักๆก็คือ เอส คิว แอล Server เอ็ม วี ซี Framework นะครับ พี เอช พี MySQL แล้วก็ JavaScript เห็นไหมนะครับก็ตามนี้นะฮะโอเคนะครับก็รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูอ่าความต้องการนะก็คือมีประสบการณ์ประมาณสองปีนะครับประมาณนี้นะ ก็ต้องรู้นะครับอ่า พี เอช พี MySQL JavaScript เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส jQuery Ajax Bootstrap and เอ พี ไอ Service or Web Service นะครับ ตรงนี้ก็มาดูเนี่ยว่า skill ที่เรายังไม่มีเราขาดตรงไหนครับ ก็ไปฝึกนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปมาดูอ่านี่ฮะ บริษัทอ่า Codium นะครับผม Company Limited นะฮะ อ่า อันนี้ลงประกาศล่าสุดเลยนะครับ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นอ่า Django นะ ตรงนี้ใครสนใจ Python นะครับ ก็ไปฝึกไว้เลยนะครับ Django เนี่ยนะครับ อ่า ตัวนี้นิยมใช้กันมากนะนะครับสำหรับอ่าใครที่เป็น Python Developer นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับ มาดูนี่ฮะ Smallland Training Center Company Limited นะฮะ โอเค ลงประกาศเมื่อ แปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็การศึกษาประมาณนี้เงินเดือนตามนี้นะครับ มีประสบการณ์การทำงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ ปีนะฮะ โอเค รายละเอียดงานนะครับ มาดูกัน อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับ โอเค ประสบการณ์ก็คืออ่าเขียนโปรแกรมด้วย C Sharp วี บี ดอท เน็ต เอ เอส พี ดอท เน็ต มีความเข้าใจในระบบฐานข้อมูล เอส คิว แอล เอ็ม เอส เอส คิว แอล มีความรู้ด้าน เอ็ม วี ซี React ดอท เน็ต Core เอ พี ไอ จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์มองโลกในแง่ดี มีความซื่อสัตย์ขยันอดทน ทำงานเป็นทีมได้นะครับ อ่า ตามนี้ครับทุกคน หน้าที่รับผิดชอบก็คือสนับสนุนและพัฒนาระบบต่างๆ ให้ผู้ใช้สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วที่สุด พัฒนาและปรับปรุงระบบต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดและมีคุณภาพ สามารถทำงานเป็นทีมร่วมกับ บี เอ เอส เอ Developer Tester ได้ ดูแลดูแลระบบที่พัฒนาทั้งหมดเพื่อ support งาน Operation ภายในเป็นหลัก จะทำเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น Metro Systems Corporation Public Company Limited นะฮะ skill นะครับสำหรับบริษัทนี้ก็คือ Java แล้วก็ Angular Framework นะครับ Front End หรือ Back End เอ พี ไอ โอเค ตามนี้นะครับ เนี่ยคือทุกคนจะเห็นว่า skill ในไทยเนี่ยแน่นอนว่าก็คือจะเป็นพวกอ่า Java พี เอช พี Node.js Python React Vue Angular อะไรพวกนี้นะครับ คือมันจะอยู่ในกลุ่มๆนี้นะครับ ก็ไปดูเอาว่าเราเนี่ยชอบในส่วนของ Back End หรือ Front End นะครับ ก็ตรงนี้อยากให้ไปฝึกตามนั้นเลยนะครับ ในส่วนของ Front End ก็ไปดูว่า Front End เนี่ยจะต้องมี skill อะไรบ้างนะครับ ที่เป็นทักษะที่เราควรมี หรือว่าถ้าใครอยากเป็น Back End ก็ไปดูว่างาน Back End เนี่ยควรที่จะต้องมี skill อะไรบ้าง คือจริงๆเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ แล้วมาดู skill ต่างๆ ได้ตามนี้เลยนะนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ หรือว่าไม่รู้จะเริ่มจากภาษาอะไรเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ อยากให้มาดูความต้องการของตลาดในประเทศไทยนะ ก็จะเห็นว่าที่ผมพูดไปนะ หลักๆก็คือพวกถ้าเป็น front end ก็ React Vue Angular นะครับ ถ้าเป็น back end ก็เนี่ย Node.js Python Java อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าคือส่วนใหญ่เลยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกฝนนะครับ ไปเริ่มลงมือฝึกฝนเลยนะฮะ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นไกด์นะครับ เป็นคำแนะนำดีๆให้กับทุกคนได้นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ